ไม่แล้วจะได้ตังค์ยังไงครับจะได้ตังค์เลยไหม
ก็ถ้าคุณพี่เริ่มทำงานก็ได้เลยนะครับ ถ้าพี่ปั๊มยอดขายได้เยอะพี่ก็ได้ตังค์เยอะนะครับ
แล้วพอทำหลังจากนั้นแล้วจะได้ตังค์เลยไหมครับ
ก็ได้เลยนะครับ แบบได้วันต่อวันเลยนะครับ เพราะพี่เป็นพาร์ทไทม์ออนไลน์นะครับ ไม่ได้เป็นพนักงานประจำนะครับ ขายนะครับให้กับแม่ค้าในแอป Shopee และ Lazada นะครับ
ปั๊มยอดขาย
ยกตัวอย่างนะครับ
ปั๊มยอดขายยังไงนะ
ใช่ครับ ยกตัวอย่างนะครับ สินค้าของแม่ค้าร้านนี้มีอยู่ที่1ดาว คุณพี่ก็เข้าไปทำการปั๊มยอดขายนะครับให้เป็น5ดาว ช่วยแม่ค้าเขาขายสินค้าออกได้ง่ายขึ้น ผลตอบแทนของพี่คือค่าคอมมิชชั่นนะครับ
แล้วผมจะได้เงินยังไงบ้างอ่ะผมจะได้รายได้ยังไง
รายได้ของพี่จะอยู่ที่วันละ500ถึง2,000 บาทต่อวันนะครับ
อืม สนใจครับสนใจครับ
ถ้าคุณพี่อยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติม สามารถคุยไลน์กับแอดมินบริษัทได้นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะส่งรายละเอียดงานให้พี่ทำความเข้าใจด้วยนะครับ
ได้ครับ แล้วได้ตังค์เลยไหมได้ตังค์เลยไหม
สะดวก add ไลน์บริษัทไหมครับ พี่สะดวก add ไลน์บริษัทก่อนไหมครับ
ตอนนี้ผมยังไม่มีโทรศัพท์ที่จะ add ไลน์ครับ
อ้าว ทำไมอ่ะพี่
คือตอนนี้ผมใช้อยู่เนี่ยครับ
พี่ใช้รุ่นอะไรครับ
ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ผมพี่ใช้อาม่าครับ
อาม่า
ฮะ
เดี๋ยวพี่เอาไลน์ไปเอาไลน์บริษัทไปก่อนไหมครับ เดี๋ยวเผื่อพี่ได้โทรศัพท์พี่ก็คอย add เข้าไปคุยก็ได้นะครับ
ครับ ไม่แล้วจะได้ตังค์ยังไงครับจะได้ตังค์เลยไหม
ก็ถ้าคุณพี่เริ่มทำงานก็ได้เลยนะครับ ถ้าพี่ปั๊มยอดขายได้เยอะพี่ก็ได้ตังค์เยอะนะครับ
วันละ500ถึง2,000เขาปั๊มยอดขายทำยังไงครับ
ก็เหมือนพี่เข้าไปซื้อของในแอป Shopee และ Lazada แต่พี่ไม่ได้ซื้อจริงๆนะครับ แล้วพี่ก็ขายของให้แม่ค้าซื้อ แล้วพี่ก็รับค่าคอมมิชชั่นจากทางร้านค้ามานะครับ
ให้เหมือนกับไปซื้อเหรอ
ใช่ครับ แต่ไม่ได้ซื้อนะครับ
อ่าอ่าอ่า แล้วได้ตังค์แล้วได้ตังค์
ใช่ครับเข้าไปปั๊มยอดขายกับสินค้าเขานะครับ
ได้ตังค์ได้ตังค์เลยไหมได้ตังค์วันต่อวันเลยไหม
ได้วันต่อวันเลยนะครับ
ได้ได้แล้วไลน์อะไรครับ
ไม่มี at นะครับ
ครับ เจ
เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์เล็กนะครับ
ครับ ครับ
549นะครับ
ครับครับ
ครับแอดมินชื่อว่าจินนี่นะครับ
ครับครับ
ถ้าคุณพี่พบแอดมินแล้วคุณพี่แจ้งรหัสแนะนำตัวพี่ด้วยนะครับ18นะครับ
ครับ
โอเคไหมครับ
แล้วพอทำหลังจากนั้นแล้วจะได้ตังค์เลยไหมครับ
ก็ได้เลยนะครับแบบได้วันต่อวันเลยนะครับเพราะพี่เป็นพาร์ทไทม์ออนไลน์นะครับไม่ได้เป็นพนักงานประจำนะครับ
แล้วต้องเสียค่าสมัครอะไรไหมครับ
ไม่นะครับตอนสมัครทางบริษัทเราก็สมัครให้ฟรีนะครับ
อ๋อครับครับครับได้ครับเดี๋ยว add ไลน์ไปครับ
ครับผม เดี๋ยวแอดมินจะคอยบริการพี่นะครับ
ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
เออ
มันคืออะไรอ่ะ
พี่หนุ่มเขาคืออะไร
มันของจริงหรือของปลอมเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิ
เขาบอกว่า เป็นอะไรนะให้ add ไลน์แล้วก็
add ไลน์ไปปั่นยอดใน Lazada
ไปปั่นยอด Lazada กับ Shopee
Shopee โดยที่
แล้วก็จะได้วันละ500ถึง2,000
อ่า ยอด
ก็งงๆว่า มันจริงหรือเปล่าวะอะไรอย่างเงี้ยคือมันเนียนจนกระทั่งแบบถ้าเกิดว่า
อ่า
คนที่เขาต้องการเงินหรือมีอยากมีรายได้เนี่ยเขาก็อาจจะมีการ add แล้วก็ไปหลงเชื่อได้อย่างเงี้ย
เออ
แต่เราก็ไม่รู้อันนี้มันจริงหรือไม่จริงนะเดี๋ยวต้องไปลองไปพิสูจน์ก่อน
เออเพราะว่า
เดี๋ยว ลอง add ไปดูหน่อยสิ
ได้
นะ
เออ
เออลองคุย
เออเพราะว่ามันเป็นการปั่นยอดปั่นอะไรแบบนี้ด้วยเนาะ
บอกเมื่อกี้บอกว่าไม่มีไลน์บอกอ้าวพี่ใช้โทรศัพท์อะไรบอกใช้โทรศัพท์อาม่า
เขาก็งงๆ
เออรุ่นอาม่าไงวันนี้มาทำอะไรดีกว่า
เออ
<laughs> คือวันเนี้ย
วันนี้คือจะมา
คือวันนี้มาทำอะไร
สัมภาษณ์เรื่อง คือจะมาสัมภาษณ์ชีวิตพี่หนุ่มว่าเป็นยังไงแต่พอมาเจอเหตุการณ์นี้ไงก็เลยแบบฮะ
เอาเรื่องเรานี่แหละ
เอาดิ
เรื่องคนอื่นไม่ต้องไปยุ่งกับเขา
อ่ะนักเข้าเรื่องก็ได้